คือการถอดใบเลื่อยของเครื่องที่มีใบอยู่ฝั่งซ้าย ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยองศาแบบนี้ หรือจะเป็นเลื่อยวงเดือนมือถือแบบนี้ ถ้าเป็นเลื่อยทั่วไปบ้านเราเนี่ยมักจะเห็นว่าใบอยู่ทางขวาเนาะก็ถอดปกติหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาหมุนออกทวนเข็มนาฬิกาแต่พอเป็นใบซ้ายแบบเนี้ยมันจะกลับกันอยู่อีก multiverse หนึ่งถ้าจะหมุนออกเราต้องหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาสำหรับใบฝั่งซ้ายเนาะ อ่ากด spindle lock ไว้ อ่ะออกละ เวลาใส่ก็กลับกันเหมือนเดิมเนาะ เวลาใส่เราก็ต้อง เปลี่ยนจากทิศทาง ตามเข็มเป็นทวนเข็มนาฬิกา อ่ะเอาพอตึงๆมือเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งใช้ไปมันจะยิ่งแน่น